ระบายเหมือนที่ลุงสารวัตรระบายนะระบายโชว์ลุงสารวัตรเลย
เอาเลย ระบายละทำตัวอย่างให้ดูละ แกนสี
ลุงสารวัตรตั้งเพลินอยู่อีกอ่ะลุง ตั้งเพลินน่าจะมีได้อีกสักสองสามคนนะลุง
อย่าไวเกินนะตาจ้าจ้าให้สวยๆหน่อย
อันนี้ต้องระบายเหรอ
ให้ระบายสักทีนึง
เออ
เอา
ระบายไปแล้ว
สวยๆนะเอาสวยๆ ห้ามออกข้างนอกนะ ใส่ดินโทษสีหาดินโทษสียัง
นี่แต่ว่า ไม่บอกเอานะ
ใส่ดินโทษเอาดินโทษ ตู้บอกเดี๋ยว
โอเค
เอ้าออกข้างนอกแล้วนะ
ล่ะ
โอ้ดูของพี่เหนือของพี่เหนือไม่ออกข้างนอกเลยอ่ะ
เอาสวยๆเอาตาทับอันนี้ตาทับอันนี้
ตาทับ
อันนี้เลยเนี่ยตาทับไปเลย
ไม่จะ
ห้ามออกนอกกบนะ เอ้าเลยเอ้ากากบาทแล้วจะตาทับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยทาทับอ่ะนะ
ทาไปเลยเอาทาแต้มสีแต้มสี
ระบายสีลงไปเลย
ระบายสีเนี่ยคิดแล้วเรา
เออ
ระบายสีกบระบายสีกบ
เออ
นะ
หลังนก
เราลบไม่ได้อ่ะนั่นเนาะ
ลบไม่ออกสีนี้ลบไม่ออก
เออ
นี่นะเดี๋ยวลบให้